ดิฉันนางสาวชินพร ฉัตรติกร เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พูดความในใจในวันปัจฉิมนิเทศค่ะ สามปีแห่งการเรียนรู้ที่โรงเรียนแห่งนี้ ดิฉันรู้สึกภูมิใจประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะโรงเรียนแห่งนี้ทำให้พวกเราได้เป็นเพื่อนกัน ได้เป็นพี่น้องกัน ได้เรียน ได้เล่นมาด้วยกัน ได้รัก ได้ผูกพันกัน และที่สำคัญที่สุดทำให้พวกเรา ได้เป็นลูกศิษย์ของคุณครูที่ดีที่สุด ที่เก่งที่สุด ที่รักและหวังดีต่อพวกเรามากที่สุด สามปีแห่งความทรงจำที่ดีที่สุด จะไม่มีวันลบเลือนไปจากใจ งานในครั้งนี้รู้สึกใจหาย เพราะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ร่วม สร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน แต่ก็รู้สึกอิ่มเอมใจ ที่ได้ฝากหัวใจ ไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด คือบ้านหลังที่สองของพวกเรา บ้านนี้มีความสุข ท้ายที่สุดนี้ในนามตัวแทน ดิฉันขอกล่าวขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร คณะครู ที่อบรมสั่งสอนพวกเราด้วยดีเสมอมา นี่ก็คือที่อบรมบ่มนิสัย เพื่อไม่ให้ล้าหลังฟังอดสู ด้วยหน้าที่ชี้นำจากคำครู จึงได้รู้จักคิดมีทิศทาง คือโรงเรียนเขียนอ่านสถานแรก ที่คัดแยกลำบากเมื่อถากถาง รู้จักรับผิดชอบมีกรอบวาง เป็นแนวทางแห่งคุณค่าปัญญาชน ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูอาจารย์ และสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ กระผมนายจิรวัฒน์ชูแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองเป็นตัวแทนกล่าวความรู้สึกของนักเรียนชั้นม .หก ทุกคน กระผมเริ่มก้าวเข้าสู่รั้วนวมินทร์ตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง จนถึงวันนี้ ตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมานั้น มีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นในชีวิตผมมากมาย ในตอนแรกที่ผมเริ่มก้าวเข้าสู่โรงเรียนแห่งนี้ ผมยังไม่รู้จักใคร ยังไม่มีเพื่อน ยังไม่รู้จักคุณครูท่านใดเลย มันเป็นความรู้สึกที่ว้าเหว่มาก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ด้วยความรักความเมตตาจากคุณครูทุกท่าน ทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย ได้รับประสบการณ์ทั้งในด้านการเรียนและการใช้ชีวิตอันล้ำค่า นวมินทร์เบญจมะแห่งนี้ ไม่ได้สอนให้ผมเรียนเพียงอย่างเดียว แต่ยังสอนให้ผมเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ มีระเบียบวินัย และสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนั้น ได้หล่อหลอมให้ผมสามารถใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันได้อย่างภาคภูมิใจ และนอกเหนือจากเรื่องการเรียนแล้ว ผมยังโชคดีที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้ ได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆไปด้วยกัน ร่วมทุกข์ ร่วมสุขไปด้วยกัน เผชิญปัญหาต่างๆไปพร้อมๆกัน ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะเจอกับปัญหา หรือว่าอุปสรรค ความไม่เข้าใจกัน หรือทะเลาะกัน แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าเรานั้นเป็นเพื่อนกัน ต้องคอยดูแลกันไปตลอด สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครูอาจารย์ทุกท่าน ที่ทำให้ผมมีความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ และขอบคุณเพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนที่มอบมิตรภาพที่ดีให้แก่กัน หลังจากวันนี้แล้ว ผมอาจจะมีโอกาสได้เจอกับคุณครู เพื่อนๆ น้องๆ น้อยลง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจผม นั่นก็คือเรื่องราวความประทับใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรั้วนวมินทร์เบญจมะแห่งนี้ตลอดไป ขอบคุณครับ